สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยามเช้าริมเจ้าพระยานะคะ วันนี้พบกันวันพุธที่ 29 มิถุนายน 2565 ค่ะ อยู่กับคุณโก้กิติชัยไพโรจน์ชัยกุลและดิฉันกิติมาธารารัตนกุลค่ะ
ครับเมื่อวานนี้ 3 ประเด็นสำคัญที่ต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับเรื่องของค่าครองชีพเนี่ยมีมติการขึ้นราคาค่าโดยสารหลายส่วนที่ต้องติดตามนะครับก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้จะมีข่าวเรื่องของรถร่วมบขส.
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ที่เขาจะหยุดวิ่ง 80% พวกรถที่วิ่งจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดแล้วก็รถที่วิ่งระหว่างจังหวัดแต่ละจังหวัดด้วยกันเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ทางขนส่งเนี่ยอนุมัติเรื่องของการปรับขึ้นราคาค่าโดยสารนะครับ5 สตางค์ต่อกิโลเมตร
ค่ะ
ก็เลยทำให้รถร่วมเนี่ยโอเคไม่หยุดวิ่งละ
อือฮึ
ตอนแรกที่หลายคนกลัวกันว่าเดี๋ยวเดือนหน้าหยุดยาวเป็น10 วันเนี่ย2 อาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีรถกลับบ้านตอนนี้ก็กลับสู่สถานการณ์ปกติแต่ที่ไม่ปกติก็คือราคาค่าโดยสาร
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่จะขยับสูงขึ้น
เพิ่มขึ้นอือฮึ
นอกจากรถร่วมแล้วก็จะมีเรื่องของรถไฟฟ้า MRT ก็อนุมัติให้ปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ1 บาทต่อ4สถานีส่วนเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่เป็นประเด็นกัน59
ค่ะ
บาท
ค่ะ
คุณชัชชาติออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าที่บอกไป59เนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นไปก่อน
ไอ้ส่วนต่อขยะที่ไม่เคยเก็บเงินมาเลย คุณชัชชาติบอกว่า คือถึงแม้ว่าจะขึ้นฟรี แต่ว่ารถที่วิ่งเนี่ยมันไม่ได้วิ่งฟรีนะ มันมีค่าใช้จ่ายอยู่
ใช่
แล้วก็มันเป็นส่วนที่ทำให้กทมเนี่ยมีหนี้พอกพูนมากยิ่งขึ้น
ครับ
ไอ้ส่วนที่จะบอกว่า 25-30 บาทหรือเท่าไหร่เนี่ยแกหาเสียงไว้เท่าไหร่นะ
แกหาเสียงไว้นั่นแหละ 25-30
ก็คือว่าต้องเป็นให้เคลียร์หนี้ตรงนี้หมดก่อนอะ
ใช่ใช่
ตอนแรกคนก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมคุณชัชชาติไม่พูดให้หมดตรงนี้ก่อน ก็เลยดราม่ากันเยอะมาก
คือ เมื่อวานนี้คนทั้งสองฝ่ายดราม่าหนักมากแต่ด้วยความที่ถ้าใครติดตามสถานการณ์โดยตลอดก็จะรู้ว่าเรื่องนี้มันพันกันหลายส่วนมันมีหนี้หลายก้อนเข้ามาปนเพราะฉะนั้น
เออ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เห็นใจเข้าใจแล้วก็ก็ว่ากันไปแล้วกันนะ
แต่ก็อย่างที่บอกไปไงว่าถ้าหาเสียงเนี่ยให้พูดความจริงให้หมด
ใช่ใช่
แล้วเห็นไหมล่ะเข้ามาก็จะรู้ว่าอะไรที่มันทำได้ แล้วมันทำไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ
ครับ
แต่เป็นบทเรียนสำหรับผู้ที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมืองกับคนที่เป็นคนเลือกอะค่ะ
ครับ
ให้รู้ว่าอย่างที่บอกไปอะถ้ามันลดได้นะ มันคือคะแนนเสียง ทุกอย่างมันคือคะแนนเสียง ถ้าทำได้เขาทำไปแล้ว แต่มันต้องมีติดอะไรนั่นแหละ
ครับ
แต่ไอ้ติดอะไรที่ว่าตรงนี้เนี่ยท้ายที่สุดอะมันก็จะเป็นเงินที่เอาภาษีของประชาชนเนี่ยไปชำระให้อยู่ดี
ครับ
เนาะ
เนาะ นอกเหนือจากเรื่องค่าโดยสารต่างๆแล้วที่น่าเป็นห่วงหนักไปกว่านั้นคือการอุดหนุนดีเซลนะครับว่าสรุปจะเอาอย่างไรวันนี้มีหน้าหนังสือพิมพ์หนึ่งฉบับมติชนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
อ้างแหล่งข่าวกระทรวงพลังงานนะถ้าจำกันได้แต่เดิม1 กรกฎาคมเขาจะขยับเพดานดีเซลคือส่วนที่เพิ่มเติมมาเนี่ยเขาจะอุดหนุนครึ่งหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ
ไปไปมามาดูทรงแล้วกองทุนน้ำมันไปไม่ไหว
ไม่ไหวอืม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 
ยังหาเงินกู้ไม่ได้ อาจจะลดสัดส่วนการอุดหนุนลงมาเหลือ ลงมาอีกครึ่งหนึ่งเป็น1ใน4หรือ1ใน3
ค่ะ เพราะฉะนั้นราคาดีเซลก็จะเพิ่มขึ้นอีก
คิดง่ายๆตอนนี้เนี่ยเราตรึงดีเซลอยู่ที่35แต่ราคาเต็มๆถ้าตามเพดานตอนนี้อุดหนุนอยู่ลิตรละประมาณ11บาทก็คือ
ค่ะ ค่ะ
46 ถ้าอุดหนุนครึ่งหนึ่งของส่วนเกินเนี่ยมันก็จะเหลือต้องจ่ายเพิ่มอีกประมาณ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
5-6 บาทก็คือ
ค่ะ
40โดยประมาณแต่ถ้าอุดหนุนครึ่งหนึ่งไม่ไหวเหลือ 1ใน3เราจะเจอน้ำมันลิตรละ
อืม อืม ค่ะ
43อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นต้องพิจารณากันให้ดีว่าจะเอายังไงกับน้ำมันดีเซลนะครับ
ค่ะอีกประเด็นหนึ่งของคุณคือเรื่องอะไร
โควิด
อ๋อ ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่เลยคุณผู้ชมเพราะอย่างที่บอกไปโอมิครอนปกติเนี่ยติดไวอยู่แล้ว
ครับ
แต่ทีนี้มันจะตัวกลายพันธุ์คือ B.4 กับ B.5 ทีนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะคุณหมอเองออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่ายังไม่มีข้อมูลมากพอไอ้ที่บอกว่าเชื้อไปเกาะที่ปอดแล้วทำงานคล้ายๆกับเดลต้าคือการทำลายล้างเนี่ยประมาณเดลต้านะคะคุณหมอบอกว่าก็ยังไม่มีข้อมูลแต่ว่าก็เฝ้าระวังตรงนี้เอาไว้แล้วเมื่อวานนี้มีรัฐมนตรีสองท่านที่เพิ่งจะไปปฏิบัติราชการที่ต่างประเทศกลับมาแล้วก็ติดโควิดหนึ่งในนั้นคือคุณอนุทินชาญวีรกูลถ้าใครได้เข้าไปดูในคอมเมนต์ต่างๆดิฉันว่ามันก็เกินไป
ครับ 6เข็มแล้วยังติดอีกเหรอ
โอ้ย78เข็มก็ติดได้จ้ะจะบอกให้ <laughs> ก็บอกแล้วว่าวัคซีนเนี่ยเขาไม่ได้ป้องกันเรื่องของการติดเชื้อแต่ป้องกันเรื่องของความรุนแรง
ครับ
ป้องกันการติดเชื้ออาจจะมีได้บ้างแต่ว่าไม่ได้สำคัญเท่าป้องกันอาการรุนแรงแล้วก็การเสียชีวิตนะคะ
ครับ
คุณอนุทินเนี่ยไปประชุมที่ยุโรปคือไปที่ฝรั่งเศสแล้วก็สวิตนะคะคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็เช่นเดียวกันรัฐมนตรีพาณิชย์นะคะทั้งสองท่านกลับมาแล้วปรากฏว่ามีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวก็เลยตรวจ
ไปฝรั่งเศสครับ
ATK ขึ้น2ขีดก็กักตัวเลยนะคะช่วงนี้ยังเพิ่งคุยกับคุณโก้ตอนก่อนเข้ารายการว่าคนรู้จักเราเนี่ยเริ่มติดกันมากขึ้น
ครับ
บางคนเพื่อนดิฉันก็คือไป อังกฤษเพราะว่าสามีอยู่อังกฤษแล้วก็พาลูกพาหลานนะคะไปเยี่ยมคุณย่าที่นั่นแล้วคุณย่าเนี่ยก็เพิ่งจะกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยเพื่อนบอกว่าตอนอยู่อังกฤษนะฉันไม่เป็นอะไรยังไงเลยแต่พอกลับมาเนี่ยติดล่าสุดติดแต่ว่าก็คือไลฟ์สไตล์เขาก็คือโอ้เที่ยวเยอะมากเที่ยวสะบัดนั่นแหละคือเที่ยวในเมืองไทยนะ
จ้ะ
เที่ยวแบบแทบจะไม่มีวันหยุดบ้านก็คือเข้าใจได้ก็ออกไปใช้ชีวิตใช้อะไรกันนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องดูด้วยว่าแล้ววัคซีนที่ฉีดมาเป็นยังไงภูมิตกหรือยังฉีดมานานหรือยังกับเชื้อตัวใหม่ที่กำลังเฝ้าระวังกันอยู่นะคะที่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของการรักษาพยาบาลสิทธิ์ต่างๆมันอาจจะไม่เต็มที่เท่ากับตอนระบาดแรกๆเพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงมีสิทธิ์ตามสิทธิ์ที่คุณมีอยู่แต่ว่าไม่ติดดีที่สุดเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
ครับ ครับหมอยงโพสต์เมื่อเช้านะว่าโควิดก็อย่างที่เราย้ำไปหลายรอบเหมือนไข้หวัดใหญ่ต่อไปก็คงจะต้องฉีดวัคซีนกันทุกปีนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งคำถามว่ายังต้องฉีดกันอีกเหรอให้ดูไข้หวัดใหญ่ค่ะไข้หวัดใหญ่เนี่ยบางคนก็ไม่ได้ฉีดถูกไหมคุณโก้เพราะว่ามันมีราคาแล้วสองก็คือว่าพอฉีดปุ๊บอะมันเดี้ยง
ครับ ใช่ ครับครับ
มันเดี้ยงหนักนะ
แต่อีกคนหนึ่งที่ต้องติดตามอาการใกล้ชิดคือคุณชวนหลีกภัยนะครับเมื่อวานนี้เข้าโรงพยาบาลด่วนไปเมื่อช่วงหัวค่ำนะด้วยอาการเป็นไข้และก็หนาวสั่นว่าคุณชวนตรวจ
ค่ะใช่ใช่
PCR นะครับไม่ขึ้นนะครับก็แสดงว่าน่าจะป่วยจากโรคอื่นเดี๋ยววันนี้น่าจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมาแล้วก็รวมไปถึงพูดถึงประเด็นการเมืองแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการประชุมครม.เมื่อวานนี้นะ
ค่ะ อือฮึ เงียบเหงาไหม
มีการเก็งข้อสอบการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันด้วยเมื่อวานนี้เนี่ยลากันหลายคนก็อย่างที่ทราบ2ท่านเนี่ยติดโควิดไปเรียบร้อย
อ๋อ ครูโอ๊ะป่วยเหรอ
ไม่รู้
ครูโอ๊ะป่วยเมื่อวานนี้คุณกนกวรรณวิลาวัลย์ไม่เข้าประชุมผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังว่าป่วย
ครับ อืม อืม
แต่วันนี้ว่าคุณโก้จะพูดถึงเรื่องนี้ซะอีก
ครับ ฮะ
เรื่องอาณาจักรของตระกูลชินวัตรวันนี้กลับมาได้รับความสนใจอีกครั้งหนึ่งมันผนวกกันหลายๆอย่างนะคะตั้งแต่โพลของนิดาโพลที่ออกมาคะแนนคุณอุ๊งอิ๊งจริงๆถ้าไปดูก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยอยู่ประมาณอันดับ4มั้งคุณโก้ถ้าจำไม่ผิดนะโพลก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดเนี่ยการสำรวจความคิดเห็นของ
ครับ อืมอืม
ประชาชนทั่วไปนะคะว่าใครเหมาะจะนั่งนายกคุณอุ๊งอิ๊งนำมาเป็นอันดับหนึ่งอันนี้ของนิดาโพลแล้วก็พี่ใหญ่ของตระกูลนี้ของครอบครัวชินวัตร
ครับ อืม
ก็คือคุณโอ๊คพานทองแท้เพิ่งจะแต่งงานไปหลายคนเนี่ยคือก็น่าเห็นใจส่วนหนึ่งว่าแบบหลายคนมองว่าเอ๊ะมันมีเรื่องของธุรกิจมีเรื่องทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่นะคะคือในเมื่อตัวเองครอบครัวตัวเองคุณทักษิณวางเอาไว้ให้แต่ละคนเกี่ยวพันกับการเมืองไง
คุณโอ๊ค อืม ครับ
วันนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะพาไปดูเขาพาไปผ่าอาณาจักรชินวัตรนะคุณโก้
ครับ
สองเขยหนึ่งสะใภ้บทบาทคุมธุรกิจแล้วก็ช่วยทางการเมืองด้วยนะ
อืม ครับแต่ก่อนอื่นเราจะไปไล่เรียงเรื่องของสุขภาพกันก่อนนะครับสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 เมื่อวานนี้ศบครายงานตัวเลขผู้ป่วยใหม่อันนี้เฉพาะที่เข้าโรงพยาบาลนั้น
ค่ะ
1,761 คน แล้วก็หายป่วยกลับบ้าน 2,185 นะครับเสียชีวิตเพิ่ม 13 แล้วก็ผู้ป่วยปอดอักเสบเนี่ยขยับสูงขึ้นมานะผมจำได้ว่าก่อนนี้รายงานกันจะอยู่ 600 ต้นๆ ตอนนี้สูงขึ้นไปที่ 638 รายนะครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ติดเชื้อเข้าข่าย ATK ที่มีการเก็บสถิติเฉพาะบางจังหวัดเนี่ย 2,151 ราย ทางคุณหมอเองเตรียมความพร้อมรับมือการระบาดระลอกใหม่นะครับจะเพิ่มจำนวนเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิดเพิ่มเติมมาอีก จำนวนหนึ่งนะครับโดยคุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ก็พูดถึงสถานการณ์โรคโควิดในปัจจุบันในกรณีหากพ้นระยะการระบาดใหญ่ post pandemic ที่เราจะประกาศกันในช่วงต้นเดือนหน้านะครับถามว่าการรักษาจะมีการปรับอะไรหรือไม่คุณหมอบอกว่าก็คงต้องปรับไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่ละสถานการณ์ไม่เหมือนกันปีแรกเนี่ยการระบาดเอาเข้าโรงพยาบาลหมดเพราะเรายังไม่รู้จักโรคนี้เท่าไหร่พอปีที่2ผู้ป่วยเยอะจำนวนมากก็ใช้ระบบ HI Home Isolation ปีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นผู้ป่วยนอกแล้วก็แยกกักที่บ้านกรณีเมื่อเข้าสู่ระยะ post pandemic แล้วก็ต้องมั่นใจว่าจำนวนผู้ป่วยจะไม่เพิ่มขึ้นเร็วไม่รุนแรง ยอมรับว่ากรณีเชื้อกลายพันธุ์.4.5 เนี่ยเรายังไม่รู้จักมันทั้งหมดตอนนี้ผู้ติดเชื้อดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นวันนี้ไปดูโรงพยาบาลราชวิถีก็พบว่าอัตราการครองเตียงเพิ่มขึ้นผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยก็หารือกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลว่าอาจจะต้องเตรียมเตียงเอาไว้ถ้ามีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นนะครับก็เป็นการบริหารจัดการทางการแพทย์อยู่แล้วแล้วแต่สถานการณ์ทางกรมก็มีหนังสือสั่งการว่าการเดินทางเข้ามายังโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยขอให้ยังเข้มงวดเรื่องของการใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะไม่ว่าจะเป็นคนไข้ในคนไข้นอกก็ตามกำชับบุคลากรทางการแพทย์ฉีดวัคซีนเนี่ย ไม่ว่ากี่เข็มก็ตามถ้าครบ4เดือนต้องมาบูสต์เสมอนะครับเพื่อป้องกันคุณหมอต่างๆด้วยส่วนผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นมีการประสานส่งตรวจสายพันธุ์กับทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มากน้อยแค่ไหนคุณหมอบอกว่าก็มีการส่งตัวอย่างไปตรวจอยู่เรื่อยๆนะอย่างที่ราชวิถีเนี่ยล่าสุดก็ส่งตรวจไปเมื่อ 1-2 วันที่ผ่านมา แล้วก็ในกรณีโรงพยาบาลอื่นๆก็มีการส่งตัวอย่างไปตรวจด้วยนะครับผู้ป่วยอาการรุนแรงส่วนใหญ่ก็ยังคงเป็นกลุ่ม 60 ปีขึ้นไปแล้วก็ 7 โรคเสี่ยงบวก 1 หญิงตั้งครรภ์ก็กลุ่ม 608 ปัจจุบันเนี่ยมีจำนวนผู้ป่วยรุนแรงมากขึ้นเล็กน้อยประมาณ 10-20% อัตราการครองเตียงตอนนี้เกินครึ่งหนึ่งไปหน่อยแต่เราก็เตรียมทางหนีทีไล่อาจจะขยายวอร์ดโควิดเพิ่มก็มีการเตรียมความพร้อมกันอยู่ส่วนจะขยายการรักษาไปสู่คลินิก ทั่วๆไปเหมือนไข้หวัดหรือไม่คุณหมอสมศักดิ์บอกว่าเราดูแลเป็นผู้ป่วยนอกกันเกือบทั้งหมดนะยกเว้นคนที่มีอาการส่วนการรักษาที่บ้านเนี่ยจะเลิกในช่วงสิ้นเดือนนี้ตามเกณฑ์สปสช.อันนี้หมายถึงระบบ HI ที่ก็จะมี เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของอาหารส่งไปที่บ้านนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นคนไข้นอกกันทั้งหมดถ้าจำนวนผู้ป่วยเยอะขึ้นเราก็จะเผื่อดูแลเอาไว้แต่ก็ได้ข่าวว่าประกันสังคมเนี่ยจะมีการหารือว่าจะต่อ HI ไปอีกสักระยะหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าทั้งหมดต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีคุณหมอจินดาโรจนเมธินก็บอกว่าอัตราการครองเตียงมีเตียงผู้ป่วยอาการสีเหลืองถึงแดงเนี่ยเกือบ100เตียงนะสถานการณ์ดีขึ้นก็ลดจำนวนเตียงลงมาอยู่60เตียงแต่พอมาเดือนพฤษภาคมเนี่ยจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอัตราการครองเตียงอยู่ที่เกือบ30เตียงก็ประมาณ40กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาตอนนี้เนี่ยที่มี60เตียงอัตราพุ่งขึ้นไป 70-80% ครับรวมไปถึงกลุ่มสีเขียวที่เข้ามารักษาผ่านระบบเจอแจกจบแล้วก็ HI ก็เพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกัน ก่อนพฤษภาเนี่ย100รายปัจจุบันวันละ220รายอย่างไรก็ตามภาพรวมผู้ป่วยยังดูแลได้แต่ก็ขอความร่วมมือประชาชนอย่าประมาทโดยเฉพาะมาตรการป้องกันตัวเองสวมหน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่างแล้วก็ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นครับ
ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามถึงจะฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย6เข็มเนี่ยก็ยังสามารถติดโควิดได้นะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงคำว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยโอเคแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้าเนี่ยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มแรก กลุ่มต่อมาก็คือกลุ่มที่ต้องไปพบปะผู้คนค่อนข้างเยอะอะค่ะ เข้าใจได้เลยถ้าเกิดสมมติว่ารัฐมนตรีหรือครม.เนี่ยจะติดโควิดขึ้นมาอันเนื่องมาจากว่า ต้องไปปฏิบัติภารกิจ อย่างเช่น2ท่านนี้ท่านแรกก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ นำทีมผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการและท่านผู้ว่าภูเก็ต ทั้งหมดเนี่ยไปเข้าร่วมประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 170 ของสำนักงานองค์การนิทรรศการนานาชาติที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส 19 ถึง 21 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าจะไปเตรียมความพร้อม อันเนื่องมาจากไทยของเราเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพจัดงานเอ็กซ์โปวาระพิเศษที่ภูเก็ตปี 2028 ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็เดินทางต่อพร้อมผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปประชุมกับทางคณะกรรมการบริหารอันเอดส์ครั้งที่ 50 ที่เจนีวา สมาพันธรัฐสวิส 21-24 มิถุนายนต่อนะคะ หลังจากนั้นก็เดินทางกลับมาประเทศไทย 26 มิถุนาปรากฏว่าช่วงที่เดินทางกลับมาเนี่ยรองนายกและรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยปวดเมื่อยกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็ระคายคอ ผลตรวจ ATK เป็นบวกนะคะแต่ว่าไม่มีอาการหนักมาก คุณหมอก็เลยให้กักตัวเพื่อความปลอดภัย 1 สัปดาห์ค่ะ โดยนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดสาธารณสุขบอกว่า หัวหน้าคณะผู้แทนไทยเดินทางกลับมาจากปฏิบัติราชการ มีอาการเล็กน้อยค่ะ ก็คือปวดเมื่อยกล้ามเนื้อระคายคอ ATK เป็นบวก ได้รับเชื้อจากช่วงไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศ เพราะว่ามีการไปพบปะพูดคุย แล้วก็สัมผัสมือกับผู้เข้าร่วมประชุมเป็นจำนวนมากนะคะ แต่ทีนี้ได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ที่มีการแนะนำก่อนจะเดินทางก็เลยไม่มีอาการป่วย คุณหมอให้กักตัว 1 สัปดาห์ไม่ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ส่วนผู้ที่เริ่มเดินทางเนี่ย ทางด้านของ ผู้ที่เริ่มเดินทางเนี่ยนะคะ ทางด้านของคุณหมอก็แนะนำว่าให้สังเกตตัวเองแล้วก็ให้สัมผัสขออภัยให้สวมหน้ากากตลอดเวลา แล้วก็งดไปในที่สาธารณะ ถ้ามีอาการเกี่ยวกับทางเดินหายใจให้ตรวจ ATK เลยนะคะ คือคุณอนุทินเนี่ยตามรายงานบอกว่าแพทย์ก็คือน่าจะมีคุณหมอไปดูแหละให้โมนูพิราเวียนะคะ
ครับ
อันเนื่องมาจากว่าเป็นผู้ที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์นะรายงานข่าวบอกว่าคุณอนุทินเนี่ยเข้ารับวัคซีนเป็นเข็มที่ 6 ไฟเซอร์แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเนี่ยฉีดซิโนแวคไป 2 เข็มแอสตราเซเนกา2 เข็ม แล้วก็ไฟเซอร์ 1 เข็มนะคะ คุณอนุทินบอกว่าคือต้องด้วยความที่ต้องลงพื้นที่เยอะยังไงก็ต้องฉีดไปเรื่อยๆอะค่ะ ชุดเกราะต้องหนาหน่อยเพราะว่าลงพื้นที่เยอะที่สำคัญเนี่ยยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความปลอดภัยของวัคซีนด้วยนะคะ
ครับ
ก็จะฉีดไปเรื่อยๆครบ 4 เดือนก็จะไปฉีดนะผู้สื่อข่าวเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้เนี่ยคนสนิทของคุณอนุทินก็คือคุณจ๊ะจ๋าสุภานิชนะคะ
อืม
ก็ติดโควิดไปก่อนหน้านี้2สัปดาห์คุณโก้สุภานันท์ขออภัยคุณจ้าจ๋าสุภานันท์ที่คุณอนุทินเนี่ยเพิ่งจะพาไปเปิดตัวก็คือพามางานของรัฐบาลนะคะ
ครับ
ติดโควิดไปตอนนั้นเนี่ยคุณอนุทินก็ยังรอดถ้าจำได้คุณอนุทินเองเนี่ยรอดโควิดมาโดยตลอดนะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นแชมป์การกักตัวแล้วก็เป็นแชมป์การสวอปนะคะแต่ครั้งนี้ไม่รอดนะแต่ดีว่าอาการไม่เยอะมาก
ครับ แอบแซว คุณอนุทินนี่ซ่อน
ซ่อนรูปเหรอ
รูปเหมือนกันนะ <laughs> ดูไม่ออกเลย
น้ำหนักเกิน
ว่า น้ำหนักเกินนะครับ
คือต้องไปดูส่วนสูงกับน้ำหนักอาจ
ครับเขาดูตามดัชนีมั้ง
จะแบบ มาน้ำหนักด้วยคุณโก้ดัชนีไม่เท่าไหร่แต่จำได้ว่าตอนนั้นที่แบบ เป็นคนไทยคนแรกนะที่ได้รับวัคซีนเลยอ่ะคือได้รับก่อนนายกอีกเพราะว่าท่านนายกตอนนั้นต้องฉีดแอสตราอันนี้มาจากอายุเกิน 60ใช่ไหมใช่
ครับ แล้วยังไม่มา ครับ
คุณอนุทินรับซีโนแวคไปคนแรก
ครับ
เจ้าตัวคือด้วยความที่คือที่ฉันชอบดูไลฟ์เมื่อก่อนไงจะออกกำลังกายหลังเที่ยงคืนไปแล้วอะเพราะว่าปฏิบัติภารกิจ
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่งั้นช่วงที่ไม่ได้เป็นแบบทำงานการเมืองอะก็ออกกำลังกายปกตินะแต่พอมาทำงานการเมืองก็เลยการปรับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนไปนะ
ครับ ครับ อีกคนหนึ่งที่ติดไปเรียบร้อยคือคุณจุลินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีพาณิชย์นะทางด้านคุณสาธิตปิตุเตชะเนี่ยก็เป็นคนออกมาให้ข้อมูลว่าติดหลังจากที่กลับมาจากภารกิจที่ประเทศอังกฤษนะครับแพทย์ก็ให้รักษาตัวเองตามขั้นตอนแล้วก็เฝ้าดูอาการจนกว่าจะหายโดยรวมนั้นอาการคุณจุรินทร์ก็ไม่น่าห่วงแต่อย่างใดก็มีไข้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับขณะเดียวกันคุณสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขก็พูดถึงสถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 ระยะนี้ที่มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มกลับมาสูงขึ้นยืนยันว่าไม่เป็นผลมาจากการผ่อนคลายมาตรการถอดหน้ากากตามความสมัครใจแต่เป็นจำนวนที่เพิ่มขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วเนื่องจากการเปิดประเทศแล้วก็เปิดเรื่องของสถานบันเทิงนะครับเพราะจริงๆต่อให้เขาประกาศให้สามารถถอดหน้ากากในที่สาธารณะได้ผมก็เห็นก็ยังใส่กันอยู่เกือบหมดเลยนะ
ใช่ ใช่
ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลแต่ก็ต้องรักษามาตรการดูแลตนเองต่อไปส่วนสายพันธุ์ BA.4.5 แม้จะเริ่มแพร่ระบาดเนี่ยแต่กระทรวงก็ได้ติดตามลักษณะอาการมาระยะหนึ่งแล้วยังไม่มีผลการวิจัยชี้วัดว่ามีอาการรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดิมๆนะครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่เมื่อวานนี้เข้าโรงพยาบาลไปแต่ต้องย้ำว่าไม่ใช่เกิดจากโควิดนะก็คือคุณชวนหลีกภัยครับประธานสภาผู้แทนราษฎรเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยอาการมีไข้หนาวสั่นอยู่ระหว่างการตรวจเมื่อช่วงเย็นนั้นซึ่งทางเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงนะครับแพทย์ประจำก็เคยกำชับเอาไว้ว่าหากคุณชวนมีอาการไข้หนาวสั่นให้รีบมาพบเพราะเคยมีอาการเช่นนี้หลายครั้งแล้วคือข้างในอาจจะมีอาการอักเสบอะไรนะครับก็จะต้องไปตรวจอย่างละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างไรขณะที่เมื่อวานตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยคุณชวนเข้าร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระครบรอบ 90 ปีรัฐสภาแล้วก็ปฏิบัติภารกิจจนถึงช่วงเย็นก็ถึงเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ช่วง 3 ทุ่มเนี่ย ผลตรวจ RT-PCR คุณชวนออกมาแล้วนะครับว่าไม่ได้ติดเชื้อโควิดส่วนผลตรวจอื่นๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้แพทย์จะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้มาจาก Facebook ของคุณอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ค่ะ ที่จะอยู่ข้างหลังคุณชวนเป็นประจำนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ถอดหน้ากากหมายถึงอยากให้เราถอดหน้ากากจัดรายการใช่ไหม
เหรอ
ว่าไม่ใช่ไหมเห็นคุณผู้ช
ไม่แน่ใจ
มแสดงความคิดเห็นเข้ามาช่วงนี้ขออนุญาตก่อนนะคะ
คุยกันตลอดว่ายังไม่ถอดนะครับ
อาจจะเดือนหน้าก็แล้วกันนะคุณก้อนนะ
เดี๋ยวดูเหตุการณ์อีกทีเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขมันปรับกลับขึ้นมาสูงขึ้นไง
BA.4 BA.5 มาแล้วคือคุณโก้น่ะมีลูกเล็กแล้วก็มี่คนผู้สูงอายุที่บ้านดิฉันก็มีผู้สูงอายุมาอยู่ด้วยที่บ้านช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตใส่หน้ากากก่อนแล้วกันนะคะทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะกรณีของกัญชาและผลกระทบนะคะโดยเฉพาะในเคสเด็กที่ป่วยมาจากการใช้กัญชาโดยผิดวิธีเราต้องย้ำแบบนี้นะ
ใช ใช่ ครับ บางเคสเนี่ยเด็กไม่รู้ไปกินคุกกี้กัญชา
คือตอนนี้เวลาแม่ไปซื้อกับข้าวคุณโก้ร้านที่ขายประจำแม่จะถามเลยอะแบบไม่ต้องโกหกนะอะไรใส่ไม่ใส่บ้างคือไม่ใช่ว่าอะไรนะแล้วก็ไม่ได้ห้ามด้วยแต่ถ้าไม่อันไหนที่ใส่เนี่ยแม่จะได้ไม่ซื้อมาเพราะว่าเขาก็กลัวใช่ไหมคะผู้สูงอายุแล้วก็แบบโอเคบางคนอาจจะชอบก็ว่ากันไปเป็นรสนิยมไปแต่ว่าบางคนที่เขาแบบไม่ปรารถนาเลยอ่ะก็อาจจะต้องมีป้ายบอกกันให้ชัดเจนกันสักนิดนึงว่าหม้อนี้นะใส่อะไรลงไปหม้อนี้ไม่ใส่แยกให้ชัดเจนนะคะ
ครับ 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 ใช่ ครับ
อันนี้เป็นรายงานมาโดยศาสตราจารย์นายแพทย์โอภาสพุทธเจริญค่ะหัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และท่านเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาอายุรศาสตร์ของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยโพสต์ Facebook ส่วนตัวค่ะ เรื่องข้อกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของกัญชาที่มีต่อเด็กนะคะคุณหมอบอกว่าอย่างนี้กัญชาเพื่อการแพทย์จริงๆคือแพทย์ทำงานหนักขึ้นโดยเฉพาะจิตแพทย์กับแพทย์ระบบประสาทค่ะเพราะว่าเริ่มเห็นเด็กและวัยรุ่นที่ได้รับผลกระทบกับกัญชาแล้ว รายที่ 4 ใช้มีดปาดคอตัวเองคุณผู้ชม ซึ่ง ในโพสต์เนี่ยมีการนำเสนอข้อมูลของทางคณะอนุกรรมการจัดทำข้อแนะนำเรื่องผลกระทบของกัญชาต่อเด็กนะคะซึ่งเป็นข้อมูลที่รายงานมาว่าเป็นเด็กที่ป่วยมาจากการใช้กัญชาช่วงระหว่างวันที่ 21 ถึง 26 มิถุนายน 65 6 รายด้วยกันค่ะรายแรกอายุ 14 ปีอยู่กรุงเทพเป็นผู้ป่วยจิตเวชไม่ได้กินยามา 2 สัปดาห์แล้วก็ใช้กัญชาโดยไม่รู้ตัวจากการสูบบุหรี่ที่ผสมกัญชาค่ะพอน้องสูบเข้าไปเนี่ยมีอาการสับสนกระวนกระวายพฤติกรรมเปลี่ยนค่ะตรวจกัญชาในปัสสาวะได้ผลบวกดีนะว่ามาตรวจแล้วก็ได้รับการรักษาเบื้องต้นไปแล้วนะคะ รายที่ 2 เพศชายอันนี้เป็นเพศชาย เกือบทั้งหมดนะคะเป็นหญิง1คนเดี๋ยวจะพาไปดูหญิงแต่ชายรายที่2อายุ17ปี6เดือนอยู่พิจิตรค่ะ ได้รับกัญชาจากเพื่อนโดยใช้ในส่วนดอกสูบเพื่อสันทนาการค่ะพอสูบเข้าไปกระวนกระวายสับสนแล้วก็หูแว่วมีภาพหลอนแล้วไปทำลายข้าวของก้าวร้าวแพทย์รักษาเบื้องต้นแล้วก็กลับบ้านไปได้แล้วนะคะรายที่3เป็นชายอายุ17ปี10เดือนค่ะอยู่นครศรีธรรมราชได้กัญชามาจากเพื่อนใช้ส่วนใบแล้วเอาไปสูบเพื่อสันทนาการทีนี้คุณครูสังเกตว่าเด็กคนนี้ผอมลงหน้าตาไม่สดใสก็เลยไปตรวจสอบปรากฏไปเจอบ้องกัญชาพกไปในกระเป๋าเลยค่ะผู้ป่วยก็ยอมรับว่าสูบมามากกว่า1ปีแล้วพอสูบแล้วคนนี้มีอาการง่วงนอนซึมคิดมากเบลอมึนงงก็พาไปรักษาตัวเบื้องต้นแล้ว รายที่4นะคะเป็นเพศชายอายุ16ปี4เดือนอยู่กรุงเทพค่ะได้รับกัญชาจากการสุ่มจากเพื่อนจ้ะมีสุ่มแจกกัญชาด้วยนะน้องบอกว่าพอใช้กัญชาปุ๊บเนี่ยสับสนกระวนกระวายแล้วใช้มีดปาดคอตัวเองคุณผู้ชมก็แรกรับเนี่ยอาการวิกฤตเลยนะคะแพทย์รักษาเบื้องต้นโดยให้น้องเนี่ยหยุดพักการเรียนก่อนระหว่างนี้ก็ให้ยาทางจิตเวชด้วยแล้วก็นัดติดตามอาการตลอดนะคะ รายที่5เป็นเพศหญิงอายุ3ปี3เดือนน้องกินคุกกี้ค่ะไม่ใช่ว่าน้องไปสูบนะกินคุกกี้ที่ผสมกัญชาไม่ทราบยี่ห้อคุณย่าเนี่ยมาซื้อไปก็เด็กอะเนาะ
อืม
แบบเห็นเป็นคุกกี้ก็กินได้พอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องง่วงนอนซึมเบื้องต้นรักษาแล้วแล้วก็ส่งรักษาต่อตามสิทธิ์นะคะส่วนอีกรายหนึ่งค่ะเป็นเพศชายอายุ15ปี9เดือนอยู่กรุงเทพน้องมีปัญหาด้านจิตเวชมีการหวาดระแวงก็เลยทดลองกินกัญชาโดยไปซื้อช็อกโกแลตที่ผสมกัญชามาลองกินพอกินแล้วเนี่ยคลื่นไส้อาเจียนมีภาพหลอนวิตกกังวลซึมเศร้าก็รักษาตามอาการแล้วก็รักษาทางจิตเวชและป้องกันใช้กัญชาซ้ำอีกนะคะ
ครับ ครับ คือหลักๆเนี่ยอาการมันจะมาจาก 1 คือสูบ 2 คือกินนะครับ เน้นย้ำอีกทีมีประกาศกรมอนามัยตั้งแต่ 30 มีนาคม หากเอาไปใส่อาหารต้องติดป้ายแสดง
ใช่
ที่สำคัญเขาใช้คำนี้ไม่เคยอนุญาตให้ใส่ดอกกัญชาในอาหาร แต่ปัญหาคือไม่อนุญาตแต่มันยังไม่มีโทษไง
นี่ไง
<laughs>
แต่มันไม่ผิดไง
ถ้าเอาไปใส่ตอนนี้ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำอีกทีนะครับสำหรับข้อแนะนำดอกห้ามใส่ในอาหารทุกชนิดนะ
ค่ะค่ะ
ใบเนี่ยกินใบสดไม่เป็นไรเพราะสารเมาจะไม่ออกฤทธิ์แต่ถ้าเอาไปต้มอย่ากินใบให้กินน้ำ
เขาก็อยากกินเพื่อความเมาไงคุณโก้ส่วนใหญ่ที่เห็น
ถ้าเอาไปทอดให้ระวังเรื่องน้ำมัน เพราะว่า THC สารเมาจะละลายมากับน้ำมัน
ฉันเพิ่งเห็นเลยเอาไปชุบแป้งทอด
ตัวดีคือทอดเสร็จเนี่ยกินใบได้เพราะว่าสารมันละลายออกมาแต่ให้ระวังเรื่องน้ำมัน
อย่าให้บอกเลยร้านไหน เพราะฉะนั้นนะคะเอาอย่างนี้ค่ะไม่ได้ห้ามใส่แต่ว่าถ้าใส่ปุ๊บแบบคุณแยกให้ชัดเจนก็แล้วกันเพราะบางคนที่เขาแบบมีภูมิต้านทานเรื่องนี้ดีอ่ะเขาจะได้จัดการไปเต็มที่
ใช่ใช่ใช่ ครับแล้วก็ระวังไม่ควรใช้ห้ามใช้เลยดีกว่ากับในกลุ่มที่มีอาการจิตเวชอยู่แล้วเพราะมันจะเสริมฤทธิ์มันจะหนัก
ใช่ เพราะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนพอได้รับแล้วเป็นยังไงและที่สำคัญเราเพิ่งเตือนไปเมื่อ2ประเทศที่ผ่านมาที่ออกจดหมายชัดเจน ก่อนหน้านี้คืออินโดนีเซีย ล่าสุดคือมาเลเซีย แล้วก็เกาหลีใต้ค่ะ
ครับ
สถานทูตเอกอัครราชทูตณกรุงโซลนะคะ ประกาศโพสต์ Facebook ทางการของทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลค่ะ เตื <coughs> อนคนไทยเกี่ยวกับเรื่องกัญชากัญชงนะคะ ว่ามีโทษในเกาหลีใต้ โทษสูงสุดคือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ โดยประกาศเตือนบอกว่าอย่างนี้นะคะ คนไทยที่จะเดินทางมาหรือพำนักที่เกาหลีใต้ ห้ามนำเข้ากัญชากัญชง หรือผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบของพืชชนิดดังกล่าวเข้ามาในเกาหลีใต้ ฝ่าฝืนเนี่ยคุณจะได้รับโทษตามกฎหมายของเกาหลีใต้นะคะลักลอบนำเข้าจำคุก 5 ปีหรือตลอดชีวิต ปลูกหรือจำหน่ายจำคุกอย่างน้อย 1 ปี มีไว้ครอบครองหรือเสพจำคุกไม่เกิน 5 ปี และจะถูกเนรเทศและห้ามเดินทางเข้าเกาหลีใต้อีกค่ะ
ครับคือเรื่องกัญชาใช้สันทนาการเนี่ยคนที่เคยใช้อยู่แล้วเนี่ยไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่หรอกแต่พวกคนที่แบบเป็นนักสูบนักลองหน้าใหม่อันนี้อันตรายนะครับ
หรือบางทีจะเอาแบบพวกผลิตภัณฑ์เช่นคุกกี้กัญชาเอาไปฝากเพื่อนเอาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม ครับ
ไม่ได้เลยนะคะ คือถ้าจะใช้บริโภคใช้อะไรก็คืออยู่ในประเทศของเราก่อนนะ
ใช่ใช่ อ่ะปิดท้ายเบรกนี้ไปดูเรื่องของราคาพลังงานกันสักนิดหนึ่งนะครับ2ตัวที่จะพูดถึงก็คือเอทานอลแล้วก็น้ำมันดีเซลนะเอทานอลเนี่ยปัจจุบันเอามาผสมในน้ำมันเบนซินเป็นสูตร
ค่ะ
E20 E85 นะครับก่อนหน้านี้ก็มีนักวิชาการบางท่านก็เสนอว่าเราเพิ่มการผสมเอทานอลดีไหมเพราะว่าจะทำให้น้ำมันเบนซินเนี่ยถูกลงซึ่งจะแตกต่างกับดีเซลเพราะว่าถ้าดีเซลเนี่ยเอาไบโอดีเซลมาผสมอันนี้จะยิ่งแพงกว่าเพราะไบโอดีเซลนั้นแพงกว่าน้ำมันดีเซลนะครับ50กว่าบาทต่อลิตรนะแต่ในส่วนของเอทานอลเองเนี่ยทิศทางก็เป็นราคาขาขึ้นเช่นเดียวกันนะครับล่าสุดทางด้านของนายกสมาคมการค้าผู้ผลิตเอทานอลไทยคุณพิพัฒน์สุทธิวิเศษศักดิ์บอกว่า1กรกฎาคมนี้คาดว่าราคาเอทานอลอ้างอิงจะปรับขึ้นไปจากปัจจุบัน 26 บาท 49 สตางค์ขึ้นไปอยู่ที่ระดับประมาณ 28 บาทต่อลิตรเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะโมลาสหรือว่ากากน้ำตาลแล้วก็มันสำปะหลังนะแต่ว่าแนวโน้มราคาเอทานอลจะยังคงทรงตัวต่อเนื่องในไตรมาสที่ 3 แต่หากเทียบกับราคาเบนซินหน้าโรงกลั่นที่ปัจจุบันลิตรละประมาณ 34 บาทต่อลิตรเอทานอลก็ยังคงต่ำกว่ามากนะครับการผลิตเอทานอลปัจจุบันมีสัดส่วนการใช้วัตถุดิบระหว่างโมลาสกับมันสำปะหลังเฉลี่ยที่ 50 ต่อ 50 นะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยหลังปิดหีบฤดูการผลิตอ้อยปี 64/65 มีปริมาณอ้อยหีบทั้งสิ้น 92 ล้านตันได้โมลาสราว 4 ล้านตัน เอามาใช้ประมาณ 3 ล้านเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเอาไปผลิตสุรานะครับก็เท่ากับว่ามีเอทานอลในระบบเนี่ย 800-900 ล้านลิตรขณะที่ความต้องการเฉลี่ยต่อปีเนี่ย 1,500 ถึง 1,600 ล้านลิตรก็เท่ากับว่าโมลาสนั้นไม่เพียงพอก็เลยต้องไปเอามันสำปะหลังซึ่งปัจจุบันมีราคาสูงมาทำเอทานอลด้วยนะครับก็เลยจะทำให้ต้นทุนการผลิตเอทานอลเพิ่มขึ้นราคาก็จะขยับขึ้นไปตาม ส่วนที่มีผู้เสนอแนะให้กระทรวงพลังงานนั้นผสมเอทานอลในเบนซินให้มากขึ้นเพื่อจะลดราคาน้ำมันลงเพราะว่าตอนนี้เอทานอลราคาต่ำกว่าเบนซินเนี่ยก็บอกว่าเป็นนโยบายจากภาครัฐสามารถดำเนินการได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องวางแผนล่วงหน้าเพราะต้องดูปริมาณที่มีอยู่ในท้องตลาดด้วยว่าเพียงพอมากน้อยแค่ไหนอย่างไรด้วยนะครับ
ค่ะ
นอกจากเอทานอลแล้วเรื่องของดีเซลครับอันนี้เป็นแหล่งข่าวจากกองสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะสกนช. บอกว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อราคาพลังงานในตลาดโลกหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับทำให้ตอนนี้อย่างที่ทราบว่ากองทุนน้ำมันติดลบทะลุแสนล้าน 102,000 กว่าล้านแล้วนะครับแต่เดิมเนี่ยมติครม.มีมติอนุมัติว่าไอ้ส่วนต่างกว่า35 บาทขึ้นไปอีกเนี่ยหลังจากวันที่ 1 กรกฎาคมจะอุดหนุนแค่ครึ่งเดียวอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการดีเซลปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ46 บาทถ้าไม่อุดหนุนนะ ตอนนี้อุดหนุนอยู่ลิตรละประมาณ11 บาทถ้าอุดหนุนครึ่งหนึ่งเท่ากับบวกไป6 บาท ก็คือน่าจะได้40 ต้นๆ41 บาทหลังวันที่ 1 ถ้าไม่มีมาตรการอะไรเพิ่มเติมปัญหาคือเงินกองทุนน้ำมันไม่มีครับอาจจะต้องลดการอุดหนุนลงจากครึ่งหนึ่งเหลือ1 ใน 3 หรือว่า1 ใน 4 กรณีเลวร้ายที่สุดสมมติอุดหนุนได้แค่1 ใน 4 จากปัจจุบันอุดหนุน11 บาทอาจจะอุดหนุนได้อาตีไป3 บาทเท่ากับว่าเราอาจจะได้เจอราคาน้ำมันดีเซลช่วงต้นเดือนหน้าลิตรละ43 บาท
ค่ะ
ปัจจุบันแค่35 บาทก็ร้องกันจะแย่
อ่วมแล้ว
ถ้าขึ้นไป43 ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จับตาดูการหารือกันอีกรอบหนึ่งระหว่างทางกระทรวงพลังงานกับทางผู้ประกอบการโรงกลั่นน้ำมัน6 แห่งในประเทศไทยว่าจะได้ข้อสรุปอย่างไรก่อนที่ มาตรการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะปรับเปลี่ยนกันในช่วงวันที่ 1 กรกฎาคมครับ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะพาไปดูนี่ช่วงหน้าเบรกหน้านี่แทบจะเป็นของท่านผู้ว่าชัชชาติเกือบทั้งหมดเลยนะคุณโก้เพราะว่ามันมีความสำคัญจริงๆค่ะพี่น้องต่างจังหวัดก็เราขอพื้นที่ตรงนี้ให้หน่อยก็แล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องคาราคาซังมานานนะคะเกี่ยวกับค่าโดยสารต่างๆตรงนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ
ครับ